ใครใครก็ได้ตัดตีเต้าดา บางรายกับเต้าดา พออยู่คู่กันแล้วชุดไม่อยู่เลยต่อดิบางรายบอกมาต่อเลยแล้วกันมือที่สามสวยงามเสมอ ยังไงบางร้านไปเวอร์เทคลงไม่หนึ่ง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอย่าให้รอด อีกดันเดียว โดนเต้าดาวไปดิ เอากูทิมมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยยังไง ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยหมดครับ อู้ พอได้ได้ไม่หนึ่งคิว โยเย โยเยเขาเห็นแล้วน้อง เอาดิเอาดิ หมดครับ ยังไงน้อง โอ้โหฮอลิเดย์โดนไปก่อนอุ้ยยี่อะไรเนี่ยเต้าดากับบางลายอีกแล้ว เอาเอา เอ็ม วี พี ดูโอไป เนี่ยเต้าดาพอเต้าดาอยู่กับบางลานี้ใครก็ฉุดไปอยู่แล้วนะ